เว็บพนันออนไลน์บาคาร่าสล็อตผมโดนมาแล้วนะครับโดนไป 40,000 บาท แย่สุดๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันกับแชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้าน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนนี้แชร์มาว่าสวัสดีครับ เว็บพนันออนไลน์ไม่แฟร์แย่สุดๆ ผมโดนมาแล้ว 40,000 บาท แย่สุด แย่สุดๆเลยนะครับ ก็มันไม่แฟร์หรอกนะมันสร้างมาเพื่อดึงเงินคุณนะครับ มันไม่มีทางแฟร์อยู่แล้วตั้งแต่เริ่มนะครับ เพราะนั้น 40,000 บาทสำหรับคนทำงานเนี่ยมันเป็นเงินตัวเลขที่มากนะ บางคนเนี่ยทำงานหลายเดือนกว่าจะได้ 40,000 นะครับ อย่าลืมนะไอ้ 40,000 เนี่ยคือเงินเก็บนะครับ คนเรามันต้องกินต้องใช้ทุกวันนะก็จะได้เก็บได้ 40,000 ยากมากนะครับ แต่หายไปกับเว็บพนันเพียงแค่ไม่กี่คลิกเองนะครับ บอกเลย และนี่คือนะครับวงจรของการพนัน ต้องยอมรับว่าเรานะครับแพ้ระบบไม่ได้แพ้ดวงนะ มันไม่ใช่เรื่องของดวงนะครับในการเล่นการพนันแต่มันเป็นเรื่องของการเข้าไปนะครับอยู่ในการเข้าไปเป็นเหยื่อในระบบการพนันที่เขาถูกออกแบบมาแล้ว ระบบถูกตั้งค่าไว้แล้วว่านะครับไม่ว่าจะสล็อตหรือบาคาร่ามันจะมีระบบคอยตรวจจับ user เมื่อคุณได้กำไรถึงจุดหนึ่งนะครับ ระบบก็จะมีการปิดกั้นการชนะของคุณ กับดักความมั่นใจนะครับ ช่วงแรกเว็บจะปล่อยให้คุณได้ใจนะครับ เมื่อคุณเริ่มลง bet สูงๆ ระบบก็จะเริ่มดูดคืนอย่างรวดเร็วจนคุณตั้งตัวไม่ติด ความไหลลื่นนะครับเป็นภาพลวงตานะครับ การโอนเงินผ่านแอปนะครับทำให้เรารู้สึกถึงมูลค่าของเงิน จนกระทั่งยอดในบัญชีกลายเป็นศูนย์นั่นแหละ เราถึงตื่นจากความฝันนะครับ อย่าไปเชื่อนะไอความไหลลื่น เงินนู่นเงินนี่ตัวเลขที่โผล่ขึ้นมานะครับตราบใดที่ไม่โอนเงินออกมานะครับ มันก็เป็นตัวเลขภาพลวงตานั่นแหละ อย่าเอาเงินใหม่ไปไล่ตามเงินเก่า ความผิดพลาดที่ทำให้คนหมดตัวนะครับ ระดับหลายแสนนะหลักล้านก็มีแล้วก็คือการคิดว่าจะเอาเงิน 40,000 นะครับ เงินหลักหมื่นที่เราเสียไปคืนกลับมา ความจริงอันโหดร้ายคือเว็บไซต์นะครับพนันเนี่ยมันไม่มีทางที่จะคืนเงินคุณนะครับเขาต้องการเงินใหม่จากคุณเพิ่มต่างหากล่ะเขาเล่นกับเทคนิคทางจิตวิทยานะครับ ว่าคุณต้องตามเงินคืน คุณเสียดายเงิน 40,000 นั้นนะครับ และพยายามที่จะเอามันกลับคืนไป เพราะนั้นมันจะเกิดวงจรนะครับหนี้สินเมื่อเงินเก็บหมดหลายคนก็เริ่มกู้นอกระบบมาเอาทองไปขายยืมคนรอบข้างนะครับ เพื่อเอามาต่อสู้กับระบบ ซึ่งมีแต่พังกว่าเดิมนะครับ การหยุดคือชัยชนะยอมเสีย 40,000 เป็นค่าเรียนรู้เป็นค่าบทเรียนค่าหน่วยกิตคือการรักษาเงินอีกหลายแสนในอนาคตที่คุณจะเอาไปเปย์มันนะครับ วิธีการจัดการเมื่อรู้สึกแย่ที่สุดนะครับ ถ้าคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ หรือความเครียดสะสมให้ลองทำตามนี้ก็คือ สารภาพความจริงกับแฟนคุณกับคนที่คุณรักนะครับบอกเขาว่าเราพลาดไปแล้วเราผิดไปแล้วและเราตัดสินใจอยากจะเริ่มต้นใหม่นะครับนะให้เขาเนี่ยช่วยคอยดูแลคอยควบคุมตัดช่องทางการโอนเงินลบแอปธนาคารที่ใช้บ่อยเพราะว่าถ้าเกิดคุณเผลอคุณจะโอนไปให้เว็บพนันและเปลี่ยนจากความแค้นจากการเสียเงิน 40,000 บาทเป็นการหาใหม่นะครับจากหยาดเหงื่อนะ หาใหม่จากที่อื่นที่ จาก การทำงานที่สุจริตไม่ต้องไปสนใจ 40,000 บาทนะครับ บทสรุป 40,000 บาทคือค่าเทอมของชีวิตนะครับอย่าปล่อยให้ความเสียดายมาทำลายอนาคตที่เหลืออยู่เรายังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้นะครับในอนาคตเพราะนั้น เรา ก็ต้องนะทำใจให้ได้นะครับแม้มันจะทำใจยากก็ต้องใช้ความพยายาม นะครับหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช้คำนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ การรวยง่ายๆนะครับมันไม่มีอยู่จริงรวยเร็วเป็นไปได้รวยง่ายๆไม่มีอยู่จริงทางลัดนะครับที่ทำให้คุณรวยในค่ำคืนนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นและเจ้ามือไม่เคยจนเลยจำไว้เจ้ามือมีแต่รวยกับรวยเพราะเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แต่เรานั่นแหละรู้หรือเปล่าว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอให้เลิกจากการพนันให้ได้นะครับไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันและชีวิตคุณจะสงบ สุขนะครับมีความสุขกับชีวิตนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ 7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213